แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 600 คำที่พูดถึงรถถังในตำนานและพลังแห่งสงครามยานเกราะ พร้อมแนะนำช่อง BIKE BUZZING เป็นภาษาไทยในช่วงต้นของวิดีโอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดยานยนต์ทั้งสองล้อและยานพาหนะสุดโหดจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบกลิ่นไอของเครื่องยนต์ เสียงคำรามและเรื่องราวของพลังกลระดับตำนาน คุณมาถูกที่แล้วครับวันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับสุดยอดรถถังในตำนานที่ถูกขนานนามว่าเป็นพลังแห่งสงครามยานเกราะ หรือที่หลายคนยกย่องว่าเป็นราชาแห่งสนามรบ มันคือรถถังที่แม้แต่ศัตรูก็ต้องเกรงใจด้วยรูปร่างอันใหญ่โต เกราะสุดแกร่งและอาวุธที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้า ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง M1A2 Abrams รถถังประจันบานหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ถูกพัฒนาต่อยอดจากรุ่น M1 Abrams เดิมเพิ่มเติม คือเทคโนโลยีขั้นสุดและสมรรถนะที่เหนือกว่าทุกสิ่ง M1A2 Abrams ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กก้อนใหญ่บนสายพาน แต่มันคืออสูรร้ายบนสนามรบน้ำหนักกว่า 68 ตันใช้เครื่องยนต์กังหันก๊าซ AGT 1500 ที่ให้พลังสูงถึง 1,500 แรงม้าทำให้แม้จะมีน้ำหนักมหาศาลแต่มันก็ยังสามารถทำความเร็วได้ถึง 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพภูมิประเทศทุรกันดาร ระบบเกราะของมันเป็นแบบคอมโพสิตที่เรียกว่า Chobham Armor ซึ่งมีความสามารถในการต้านกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ M1A2 ยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมแบบ Reactive หรือแม้แต่ระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถดักจับและทำลายขีปนาวุธของศัตรูได้ก่อนจะปะทะตัวรถ อาวุธหลักของมันคือปืนใหญ่smoothbore ขนาด 120 มิลลิเมตร Rheinmetall M256 ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงกระสุนได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะแบบ APF SDS หรือกระสุนระเบิดแรงสูงแบบ HEAT พร้อมด้วยปืนกลขนาด 50 และ 7.62 มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันรอบด้านภายในตัวรถยังเต็มไปด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล กล้องความร้อนระบบระบุเป้าหมายอัตโนมัติและการสื่อสารล้ำสมัยทำให้ลูกเรือสามารถตอบโต้สถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ปัจจุบัน M1A2 Abrams มีหลากหลายเวอร์ชันอาทิ SEP V2 และ SEP V3 ที่มาพร้อมการอัปเกรดด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันที่ทันสมัยมากขึ้น ราคาต่อคันของ M1A2 Abrams นั้นอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 330 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและระบบที่ติดตั้งเพิ่มเติม ถือเป็นราคาที่สูงมากแต่ก็สะท้อนถึงขีดความสามารถระดับท็อปของมันได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่ใช้งาน M1A2 แต่ยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรต่างๆ เช่นซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ คูเวต และโปแลนด์ ซึ่งล้วนให้ความไว้วางใจในความแข็งแกร่งและสมรรถนะของมัน นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ M1A2 Abrams ได้รับการขนานนามว่าเป็นพลังแห่งสงครามยานเกราะตัวจริง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของยานยนต์สุดโหดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเสียงเครื่องยนต์ที่คุณไม่มีวันลืม ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงบรรยายหรือคลิปประกอบ แจ้งได้เลยครับ